2 โลเลย พออีแม่เฮ็ด ล้างเห็ดล้างเห็ดล้างเห็ด
ตอนเก็บกับตอนล้างตัวได้ม่วน
ตอนเก็บมวนได้ตอนล้างตอนล้างนี่ไม่มวน
ลวกพอดี
ทุ่งละหลายร้อยเลย เขาเจ้าขาย
ไปให้เลี้ยงได้
อีเมียแต่ไหมพี่น้องมาหมดที่ไหน
เอาหมดโคนมันเด้อพี่น้อง
เอาลงเลยเตรียมลืมกด จำเพี้ยนจัง
เอาแน่ถอกไหม
ท้องแล้วนะ
ถอกแล้วนะสิเฮ็ดเพียงแบบนั้น
อย่าให้เบิ่งได้ข้างหลังคือเฮ็ดอีหยังน่ะข้างหลังคือเฮ็ดอีหยัง
ป้าเฮ็ดผสมประสานพี่น้องเอ้ย
มีหอดอกกระเจียว
มีฮอดดอก
ได้ดอกจุ่มๆเต็มตาเขาจะได้ดอกนี้โอ้
ให้ก็บ่ได้นะพี่น้อง
โอ้ยตัวจะว่าเอาสิเนี่ย ตัวจะว่า
ลากมาไหมไอ้เจ้าไม่
สิลากเปี้ยภาษาหน่อไม้
ลากเพียงหน่อไม้
มีหอดอกกระจอกกระเจียว
เฮ็ดก็ยังบ่เอาละเอามาโซ่แน่ตัวนี้
อีเมียเอาหน่อไม้มันเป็นไส
เดมโซ่แน่โซ่ดู
ดอกกระเจียวก็มีกระเจียวทางวัดเอาเบิด
อันนี้เห็ดปวกอันนี้เนาะบ่ใช่เห็ดปวกดงเนาะ
กระด้ง
ดง
เฮ็ดโคมาล้างแม่นเดมเอ้ย
สงสัย
เอาออกเฮ็ดบดน่ะลูก
นะ
เอาออกโลดเฮ็ดละโงกก็เอาออกเด้อ
เห็นว่ามันอันเถาก็มีหัวใจเด้
เออเฒ่าเอายะ เอาออกโลดเออ
พอจะเฮ็ดละงงเถาตอนแรกนะตอนแรกเอาเบิดทุกคนดอกกระเจียวก็เอา ตอนท่านละเพาะ ขี้เก่าเขาเจ้าก็ไล่ยมอยู่แล้วแหละ
ขี้เก่าหลายเติบ
เก่าของใครใหม่ของเรา
เด้เฮ็ดละโงกก็ได้เอาออก
โอ้ย พอฮักพอเฮิกตอนเก็บคือหมากงามๆนะเฮ็ดละงง
โอ้ก็คู่หนึงนั่นแหละลูกหมู่เดียวญาติกัน
แหล่เห็น แหล่เห็นลุยว่าซั่นว่าลืมกด
ลุยหาบ่ได้ฮอดคลิป มันลืมมันเคิมเดียวก็เฮิมอีก
อีเมตอนแรกอีเมก็ลืมกดที่สองเดียว
นั่งเดียวพอทายต้นเป็นยุมเป็นยุมทีๆนั่นก็ปอกแก้วก็บ่ได้ได้อีก จังมันเป็นอะไรบ่จัก
วาสนา บ่เจ้าทินเจ้าทานบ่หายพี่น้องแต่อันเจ้าทินเจ้าทานลืมกดอะไร
เด้เอาออกในเฮ็ดน่ะ
มันจะเลี้ยงกันนี่
ห้ามลืมไว้สองคนหรือเสือ
มันอันนี้หลายเนาะ
เฮ็ดละโงกนะเอาออกเออ
เฮาเหิม นี่ของแท้นะฮะ
อันนี้
เฮ็ดขาวๆข่อยกระถึกเฮ็ดปวก จนบ่ขาวเลย แท้ๆนะแม่นอันเฮ็ดขาวทางดุมนะอันนี้ก็แม่นบ่
เด้พี่น้องเฮ็ดขาวเฮ็ดละโงกได้หมด เด้เฮ็ดปวกก็มันหลายมันมองเอาเนาะ
หลายหมู่
แต่ก็สะแหลหมู่หนึงแต่ก็ บ่ทายบ่ทันพี่น้องมันเฮิบ แล้วก็มาได้เฮ็ดอันมายุมมายิมมายุม
เออคือบ่เห็นคือบ่เวิร์นน่ะ เขาเจ้ามา
แล้วมาแล้วบ่
แล้วได้อยู่บ่
อยู่รถก็คือเห็นจอดอยู่แล้วคือบ่นี่
สงสัยลืมเพาะเจ้าทินเจ้าทานมีเรื่องห้องแห้งโพดเจ้าทินเจ้าทานตกใจ
บ่ได้เลยไม่เลี้ยงเต้นดองๆก็ยังบ่ได้
บ่ได้ก็เปลี่ยนอยู่ทุกคน นี่เด้อทุกคนผลงานการของเฮาก็ประมาณนี้เด้อทุกพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง มึงแน่อันนี้นะ ตัวที่ซื้อน้ำตาแหล่2 โล 300,000ก็ประมาณ400กว่าบาทเลยทุกคน ตอนนั้นคืออยากทะละนี้เนาะ บัดนี้มันเริ่มจากบานพึ่งบึ้งเนี่ยแล้วทุกคน นี่เนาะแผ่นท่าน เฮาก็สิล้างแล้วเนาะ2 โลเลย2 โลก็ ประมาณนี้เด้อทุกคน กำเกลือใส่ก่อน ใส่เกลือให้ล้างอย่างออกไป
ใส่รถปุกเลย
ใส่มือปุ๊บกับเค็มตัวเนาะ ล้างเห็ดล้างหอย เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆทุกคนเอ้ย มีแต่ดอกตะมุตะมิตะมิ ดอกตะมุตะมิ ดอกงามๆ เอามาเบิ่งดอกนี้ฮะ นี่ทุกคน นี่ ล้างแล้วก็จะ ลวกใส่ถุง เมนูฮาร์โมนี่ก็คือประมาณนี้ สะอ่อน มาล้างใส่ได้ ทุกคน เลยล้างหน่อย ไปหายฮะ อันนั้นวะหรือของ ล้างล้างล้าง ให้ปานล้างซอย ล้างให้มันแล้ว นี่ดอกนี้งามๆนะฮะ
ล้างเห็ดเลย
งามๆ
บ่ยากพี่น้องซ้ำล้างเห็ดเนาะ มือถือๆออกเลย
มันออกว่าอยู่เฮ็ดมันบ่ได้ล้างยากดอกจุ่มๆนี่ทุกคน ล้างไป ล้างคาเดียว ดอกงามไป ให้ปานล้างไปทุกคน
เด้อพี่น้องล้างใส่แหน่
รับสมัครคนล้างเฮ็ดซอยร้ายอัตรา เฮ็ดเริ่มลงราคาแล้วพี่น้องตะกี้นั้นโลเป็น1,000 บาท 1,000 บาทสะดิมก็บ่กินนักเด้อทุกคน อันนี้โล200กว่าบาทซื้อไป ฝากเขาเจ้าพี่น้อง
คนได้หลายเด้
ฮะ
คนได้หลายเลย
เออคนได้ค่ะคนได้หลายทุกคน ก็สิลงราคาแหน่จักหน่อย
คันคนอยากกินต้องป้าให้เขาเจ้าได้หลายก่อนพี่น้องโล200นี่
อดเอา
เออ
แต่ตัวละพันพะยาก็อดเอาเด้อ
หาเหลือกินเลย มีดอกงาม
บัดนี้เนาะ หามไปไม่ไปหาใหม่เอ้ยคันบ่ปานใดนี่
มื้ออื่น ไปแต่เช้าเลยไปปั่นปลา
ถ้าได้สิ มื้ออื่นเขาก็หมดแล้วมื้ออื่นฮอดตอนหมดแล้วจ้ามื้ออื่น ลืมกด
อืม
อยากว่าถ่ายคลิปนะ ฮะ นี่ห้ามล้างตัวนี้ฮะ ดอกงามๆ สะอ่อนเห็ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอันซื่อๆว่าจังนี้
เออเฮ็ดที่ว่า ซื้อน้ำสาแหลตัวนี้นะพี่น้อง ตัวสีสะดิมได้มากก็แล้วถ้าเบิ่ง อันนี้ซื้อน้ำสาแหลได้พี่น้อง ซื้อน้ำสาวแหล
มันหวานบ่
พี่น้องล้างเฮ็ดให้สักทีมาล้างซอย
หมูเดียวจะหวานออกอย่างเดียว
เพราะว่าสีอันนี้ กำลังสิเตรียมตัว
เนื้อเรื่อง <laughs> เพื่อนกันต่างหาก
ห้ามไปเบิ่งดูห้องสุกันได้มัน แม่แบ่งให้โทษเลยเด้อ
เดียว
แบ่งมาเอา
ช่วยจะว่าจะได้สนิท
อันนี้ <laughs> ได้สำนี้พี่น้อง
โอ้ได้สนิทคำได้กว่า
สำนี้อ่ะสักความ ติ้งโดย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 
วิดีโอโทษตอนไหนยังจุ่มๆ
เด่นเต็มเยอะฟ้าแบบ ยังบอกว่ายังคือป่า
แต่อาชีต้องกินน้ำอีกอยู่อันหนึง
เบิร์ด
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ล้างเฮ็ดเด้อ
พออีแม่เฮ็ด
ล้างเห็ดล้างเห็ดล้างเห็ด
แม่นเบิดบ่ตัวใดหนึ่งปะ
ฮะ
ตัวใดแม่นเบิดบ่
อันซื้อน้ำสะแหละ
ตัวใด
น้ำอีแม่ค่ะ อันนี้ซื้อน้ำสะแหละได้2 โล
เหมือนสักทีไป
เป็นสักทีสิไปใช่ไหม
แค่หวยออก
ป้าดพี่น้องนี่เนาะ ป้าดดอกนี่นะทุกคน ดอกนี่นะทุกคนดอกนี่นะทุกคน ดูนี่ นี่ทุกคน พี่น้องหาตัวสวยมาได้ <laughs> ได้หลายคนเติบหาตัวสวยมานะ
กินของ อยากเยอะ
แห้งหยาดเอือจืดหาอยู่ดิบอกว่ากินรสมันอยากแห้ง เสียบเอง
เออเพียง บ่เออไปเลยจ้ะ แล้วก็
บ่ไปกับยามันคำล่ะ
ดีใหม่ไป
บ่ต้องไปเองมันคำเลยเอง
ดีน้ำกันในสระเนี่ย
เออ ยิ้มบ่
ห่อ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 น่ะ
ยิ้มบ่มีเวลาไปนำอิงได้อิง นี่
นายพอโอมาถือมีเสน้ำไปแล้วกัน
อ้าวเราไปอันที่
ไปหาเห็ด จัก โอ้ยทุกคนหาตัวสวยมาได้ไร แล้ว ตกใจหมด มา นี่ทุกคนละล้างสามน้ำเด้อ น้ำหนึ่งนะให้ไว้สลุน อันนี้ นี่ทุกคน แล้วก็ล้างไปเรื่อยๆเฮ้ยอย่ามาสั่นใส่ค่อยเด้อ
ยามเฮ็ดก็ช่วยกันเฮ็ดแบบนี้แหมเขาเจ้าว่า
ยามกินมันอยากไปได้เด้ ไปใส่อิงเดียวนี่นะอิง ไปดินทราย เบิ่งสิละ เบิ่งเดี๋ยวๆล้างอันนี้ก่อน ล้างอันนี้ใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ ดีเด้อคุณท่านคุณเด้อ เปลี่ยนไฟก่อน เอาเลยเด้อพี่น้องน้ำสุดท้าย โอ้ยอีหยังน้อ ไม่ใส่ ไม่เรียนคน เมียไว้ได้ดอกใหญ่กับดอกน้อยนี่ นี่ โอ้ยปานรักงัวเนาะ นี่ ไอ้ทุกคน ดอกใหญ่ก็ไว้กว่าดอกใหญ่ ป้าด นี่ อย่างเต็ม นี่
ตอนเก็บกับตอนล้างตัวได้ม่วน
ตอนเก็บมวนได้ตอนล้างตอนล้างนี่ไม่หมวนเลยพี่น้อง
ตอนเก็บทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นว่ะ
เออ ตอนล้างนี่ไม่หมวนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเห็นดอกมันก็มีแห้งยางต่อตอนบ่ได้ที่เนาะ อุ้ยดังปลอกปกแตกแห้ง อุ้ยไปเสร็จแล้วฮะเก็บมาเอ็นแน่ ไปใส่
กามันก็งัวกินนั่นเด้
เด้อทุกคน ทีมสิพัด กะเพราเห็ดปวก แล้วก็สิลวกเห็ดปวกไว้นะตัวนั้น ใส่บ่เผ็ดดอก พอปานหุงเขาไว้แล้ว ตัวที่เฮ็ดใส่ถุงน่ะจะซื้อน้ำเสาแหล่ ผัดกะเพราเห็ดปวกแต่ก็ต้องใส่น้ำ เพราะว่า ปรุงรสด้วย ซอส หอยนางรม ใส่แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง น้ำตาลบ่ใส่หลายพี่น้องเพราะว่าเห็ดมีความหวานอยู่แล้ว น้ำปลา ซอสฝาเขียว จักหน่อย นี่ทุกคน ผัดกะเพราเห็ดปวกค่ะ ทุกคนขนาดถ้าไว้ใส่น้ำในเห็ดมันก็ออกเอง น้ำในเห็ดก็ออกเองเด้อทุกคนเด้อ ป้าทุกคนพดคักๆนะ อัวอัวอัวคักแห้งเลย ผัดกะเพราฮะ ตกท้ายด้วยผักกะเพรา ซ้ำนี้ก็แล้วแหละทุกคน เมนูผัดกะเพราเห็ดปวกค่ะ ขนาดบ่ใส่น้ำเลยทุกคน เมนูผัดกะเพราเห็ดปวกค่ะ น้ำยังหลาย ขนาดว่าไม่ใส่น้ำก็จังว่าละน้ำเฮ็ดเฮาก็ล้างหลายน้ำนะทุกคน เรียกแล้วเด้อทุกคนผัดกะเพราเห็ดปวกสะดีมเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อ น้ำจากซี่หลายเนี่ยแต่ว่าเฮาไปใส่น้ำได้น้ำเห็ด พี่น้องมาได้กินข้าว ผัดกะเพราเห็ดปวก
มาพี่น้องมา
ไปดี ไปกินน้ำอยู่บ่ที่นู่น
มามา
สบายดีจ้าคนสวยคนรวยคน
เดี๋ยวทุกคนมาเด้อ อ่ะ ลองสด มาเด้อทุกคน
ตั้งอันนึงเถอะ มันบ่ถูก มันตกแล้วมันทำกันหนัก
อ่ะ ทำไมอ่ะ
คืนเนาะ
ไปยังปวด
ตั้งอยู่คือ
นี่ มันเป็นดอกแบบนี้ มันดอกไม่อยากบานนะว่า เอามาจุ่มกันมา เรือสดิ ต้องกินแบบนี้เลย สดเข้าไปเลย มันมึงชอบกินขึ้นมั้ง
จ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาดอกนี้ดอกนี้พี่น้อง กาดมันเนาะ เราก็จะ ทำนี้เพื่อพี่น้องเด้อ
ใส่อยู่ไหม อ้าวว่าไง
หวาน
ก่อนเห็ดปัวห่าง หมอเขาปวดแล้วเขาก็สิเอาลงหมอเลย ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย ลวกจนมัน ลวกไปได้ทุกคนเด้อ พี่น้องลวกลวกลวก ลวกแล้วก็พึ่งหวานออกนะทุกคน นี่ทุกคน แบบพลังวัยรุ่นใจหอนเลย
มันได้แล้ว
แบบพลังวัยรุ่นใจร้อนนะพี่น้อง เนี่ย สักที
ได้แล้วจ้า
นี่พี่น้องก็ลวกประมาณนี้แหละ เพราะว่าตอนไปกินเขายังสิ ถ้าจะเอาไปแกงกะยังอันนี้เนาะ
ลวกพอดี
มันจะไม่ไหว
ไปมาใส่ถุงใหญ่
เดี๋ยวไปไหน
ไม่จืด
เพื่อแตกเพื่อแตกนะพี่น้อง
ไม่จืดไปหาอยู่บ่เฮ็ดเป็น
ง่ายง่าย
มื้ออื่นสะแล้วก็สิไปหานะจ้า
ที่เขาบอก
ควัน ลงอีกพี่น้อง พอก่อน
ลงวันนี้ได้อยู่อะ
พอบ่ได้
<laughs> น้ำล้นหัวน้ำเฮ็ดมันก็ออก
คนๆจ้า ลวกไปลวกไปพี่น้อง
ตัวที่สองเพราะว่าเราลวกแล้วเวลานะเรายังสิไปแกงกินอีกอยู่ทุกคน ถกใส่เลยทุกคน เราก็สิเอา นี่ใส่ กันเลยทุกคน นี่เด้อ ลวกใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป ที่สามทุกคน ผู้ขนาดใส่น้ำไปหลายน้ำเพชรออก น้องจู้ไผ่ลูกเป็นลูกเลยสะเดียมเพชรอ่ะโป้เลย กระตกนึงอัน นี่อีกทุกคน ปีนี้เฮ็ดออกหลายอีหลีพี่น้อง เฮาน่ะเอาบ่ได้สุกคักเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนที่เฮาอันไปแกงหรือว่า ไปสิกินน่ะเฮาก็ต้อง ต้มอีก เด้อเพิ่น พี่น้องนี่นะเฮาลวกเรียบร้อยนี่ ไปก่อนนะ แล้วเด้อ เฮาก็สิเอาใส่เลย เดี๋ยวไม่ให้มือเฮาจูนเด้
เด้อย่าง
อายุบ่สี่หาทอง ทุกคน
ตรงอย่าง เห็นอะไรตรงอย่างไปน้ำมัน
เด้ถึงอยาก พอได้
แบบมัดนี่มาเด้อ เป็นมันนะ
เอาบัดลวกแล้ว
ตัว
บัดลวกแล้วมันไป อันนี้ได้เลย
น่ะมันจะขางแล้วก็จะ
กินแค่มือ ถุงสำนีนะ ถุงละหลายร้อย <laughs> เขาเจ้าขาย
ต้มกระต้มว่า
คุณแล้วนะอีทองมันให้
อันนี้เอาเขาตู้ไปก่อนสิหนึ่งสคามืออื่น
ถุงหนึ่งได้แล้ว
บ่มีเวลาแล้วมันเมื่อยแล้ว อืม เขามา
เฮ็ดน่ะพ่อลวกแล้วมันก็เหนียวทุกคนน่ะ ตอนถ้าล้างคือหลายเนาะ บัดล้างแล้วหายใส่ถุง ถุงนี่เต็มกว่าหมู่ เทินจากที่แรกว่าสิได้ห้าถุง ตอนนี้ก็คือ ได้อยู่ นี่ ได้อยู่สี่ถุงเด้อทุกคน ถุงใหญ่ๆ ถุงนี้ นี่ทุกคน เดี๋ยวนะ ได้สี่ถุงเด้อ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่